สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆวันอาทิตย์ครับนี่เช้าวันอาทิตย์ ตื่นเช้ามากะมาเก็บเป็ดเก็บไก่คือเขาครับเก็บเป็ดเก็บไก่ตอนเช้าๆเก็บเป็ดเก็บไก่ตอนเช้าๆแล้วก็ สิไปเก็บไข่เป็ดครับ เก็บไข่เป็ด เก็บเป็ดเป็ดตื่นเช้ามาเนี่ยน้ำเลยครับเนี่ยน้ำได้เช้าเลยเก็บไข่เป็ด ไข่เป็ดกันครับมาเบิ่งกันครับว่าสิได้จักฟองครับมื้อนี้ เก็บไข่เป็ดตอนเช้าๆครับ สอง สาม แตกหน่อยนึงครับนี่เห็นห้อยแตกครับนี่ เห็นเปลือกอยู่ตอนเช้าๆเห็นเปลือกมันอยู่ครับ เช้าๆที่แรกมันเห็นหน่วยอยู่นี่หน่วยหนึ่งที่นี่ เป็ดย่างออกย่างเขาเหยียบแตกซ้ำครับ แตกหน่วยหนึ่ง เปลือกอย่าง สี่ ห้า หกเจ็ด แปดเก้า 10 11 12เดี๋ยวค่อยไปเซ็ตเอาครับ เป็ดย่างเหยียบไปเหยียบมาเมื่อกี้นี่ครับที่แรกมันขาวอยู่ดอก สาม สี่ ที่แรกมันสะอาดอยู่เป็ดย่างไปเหยียบไปเหยียบมาเปื้อนเลย15 16 17 18 19 20 21ใส่ดินไหมเมื่อวานนะครับ ค่อยเปื้อนเลย ดินไหม22 23 24 25 26 27 28 29 30นี่อยู่หน่วยหนึ่ง31 32 33 34ไข่ยังไม่ทันแล้ว 31 35 36 37 38 39 9 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 62 63กับหน่วยแตกครับ ไข่ลดลงอีกแล้วครับ เดี๋ยวขึ้นลดลงครับไข่ก็ได้63กับหน่วยแตกเมื่อกี้นี่ครับ หน่วยแตก ไข่เป็ดใหญ่อยู่เราเป็ดใหญ่ก็ได้62ฟองครับแตกไปฟองหนึ่งก็เป็น63ไข่ลดอีกแล้วครับ3ฟอง เดี๋ยวไปเบิ่งเราเป็ดน้อยครับเราเป็ดน้อย เราเป็ดน้อยก็ ไข่เริ่มเพิ่มขึ้นแล้วครับอย่างที่ผมเบิ่งนี่ก็มีหลายฟองอยู่ เดี๋ยว เข้าไปเก็บกันครับเข้าไปเก็บกัน เราที่มีจากฟองเราเป็ดน้อย ก็มีไข่อยู่ข้างนอกอีกฟองหนึ่งครับนี่ครับ ฟองหนึ่ง เป็น63บวกหน่วยแตกก็64ครับ หน่วยแตกด้วย64รอเป็ดน้อยครับ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอ้ ได้เก้าฟองแล้วครับ เป็ดน้อย เก้าฟองแล้ว เป็ดน้อยฟองเขาก็ค่อนข้างน้อยนะครับนี่ เทียบกันเลยครับนี่ เป็ดน้อยกับเป็ดใหญ่ เก็บไข่ใหม่กับเป็ดไข่โดนแล้วครับ เก้าฟองครับ เป็ดน้อย เริ่มไข่เพิ่มละ หลังจากเก็บไข่แล้วเสร็จก็มาเปิดน้ำแล้วก็มาเอา EM ใส่เพื่อบำบัดน้ำครับ กันน้ำเสียครับ กันน้ำเสีย นี่ครับ เปิดน้ำให้เป็ดเต็มแล้วก็ต้องใส่ EM ดับกลิ่นครับ ผมเพิ่งเท EM ดับกลิ่นไปเมื่อกี้ครับ เทในน้ำ มีอีกฟองหนึ่งครับ เพิ่งไข่เมื่อกี้นี่ หน่วยใหญ่อยู่ครับนี่ ไข่เมื่อกี้นี่ เป็น 64 บวกหน่วยแตกก็ 65 ครับ ห้าฟอง เดี๋ยวอีกสักอาทิตย์หนึ่งผมก็สิแยกเป็ดอีเหลียงกับเป็ดมะลาดออกจากกันแล้วครับ บ่แม่นเป็ดมัน แยกเป็ดอีเหลียงเป็ดมะลาดออกจากเป็ดไข่ทั้งหมดครับ อีกสักอาทิตย์หนึ่ง ตอนแลงๆมาเกลือเป็ดกะมีเพิ่มอีกฟองหนึ่งครับ นี่ครับเป็น 66 ฟองครับ มื้อนี้ครับ หน่วยแตก 66 ฟอง ไข่เป็ด 66 ฟอง ไข่ลดครับ ลดบ้างเพิ่มบ้าง 6 ฟอง สำหรับมื้อนี้ก็เป็ดก็ไข่ลดอีกแล้วครับ เป็ดใหญ่ไข่ลดอีกแล้ว เก็บไข่เป็ดใหญ่ได้ทั้งหมด 66 ฟองครับ ส่วนเป็ดน้อยก็เริ่มไข่เพิ่มครับ เมื่อเช้าเก็บได้เก้าฟองแล้วครับ เริ่มเพิ่มแล้ว ไข่เริ่มเพิ่มแล้วครับ เป็ดน้อยก็ได้ ไข่เพิ่มแล้ว มื้ออื่นมาเบิ่งกันครับว่าเป็ดน้อยไข่สิเพิ่มฮอด 10 ฟองบ่ครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ขอขอบคุณคนที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ